Finally, I can continue to journey to find a find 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 find.
เดี๋ยวนะโอ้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  ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเรามาเล่น map Minecraft ที่ชื่อว่า Toad's Task นะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าเออ เอองานคางคกหรือว่างานที่น่ารังเกียจก็ไม่รู้แต่ผมว่ามันน่าจะแปลว่าคางคกมั้งฮะ <laughs> งานอะไรชื่อคางคกไม่รู้อุ๊ โอ้ซึ่งเรา จะจะจะกระโดดไม่ได้ด้วยนะฮะแบบนี้นะฮะ เหมือนว่าเราขึ้นมาจากท่อนี้นะฮะ แบบนี้มันไม่ให้เรากระโดดนะฮะซึ่งแบบนี้ก็โอเคเจ้านี่ปลดบล็อกอ่าอ่าฮะอ่าฮะ อาร์ พี Maker ซึ่งก็คล้ายๆอารมณ์ให้ให้อารมณ์เหมือนเป็นแบบมาริโอนะฮะ ดูดิขยับด้วยดูดิกึ๋งกิ้งกิ้งคือแบบให้อารมณ์เหมือนมาริโอมากเลยอะแต่ว่าอะไรเนี่ย Resource Test เย้ย อภัยโนส โอเค if you lost our life โอเค ถ้าชีวิตหมดนั้นก็คือ ถ้า ถ้า ถ้าเราตาย <laughs> ชีวิตเราหมด โหลด map แล้วมาเล่นใหม่ซะ มีสองอย่าง มี item สองอย่างที่ซ่อนอยู่ใน map นี้ map นี้สามารถเล่นใน multiplayer ได้ map นี้ เอ่อ jump under a question mark กระโดดใต้เครื่องหมาย question mark เพื่อเอาเหรียญ if you ถ้าเราติดอะไรประมาณนี้ก็ เอ่อ click here for video tutorial on my channel เกี่ยวอะไรกัน ถ้า ถ้า ถ้าติด เกี่ยวอะไรกัน อ๋อ คือถ้าสมมุติไม่รู้จะไปยังไงประมาณนี้ click right at the yellow toad อ๋อ toad to begin all the อ๋อ ก็คือ อ๋อ ไอ้นี่มันคือคางคกเหรอฮะ ไอ้นี่เป็นคางคกเหรอฮะ อ๋อ มา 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 เออ ไม่ใช่คางคกแล้วล่ะ น่า น่าจะเป็น เอ่อ ชื่อของแบบมาริโอมั้ง คน เอ่อ ตัวละครในมาริโอมั้ง คือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน You must have resource pack โอเค all sound โอเค turn music off don't lost อย่าทำตาย เอ่อ อ๋อ creator โอเค เริ่มได้เลย click right เอ่อ right click me to start the map คลิกขวา โอเคกึ๊บ starting the map อ๋อ มีป๊อกด้วย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ คางคกเหรอ เดี๋ยว โอเคหมด has been updated คลิกขวาเพื่อคุยกับเขา Hello world you please help me I'm a journey currently trying to find browser but I forgot my boot at home.
You see I need to climb that mountain right there. So if you could hand make uh head to my house, that'd be great. You just need to follow the path. Okay, this timer you can use it to fight any enemy and you can break any block too. อ่า I would be doing to myself ก็คือก็คือเขาลืมรองเท้าเพื่อที่จะเอาไว้ปีนเขาช่วยไปเอาที่บ้านเขาหน่อยได้ไหม นี่คือขวานเอาไว้ต่อสู้สำหรับสัตว์ประหลาดนะฮะ เขาบอกให้กระโดดใต้บล็อกนี้เพื่อเอารางวัลแล้วกระโดดยังไง ว่าเขาบอกว่าฟ้าจะลองทำไม เดี๋ยวเขาบอกดาวน์โหลดใต้ นี่ไง jump under a block A for a coin กระโดดใต้บล็อกเพื่อกระโดดเอาเหรียญ ผมพยายามกระโดดละ มันเอาไม่ได้ เดี๋ยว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 ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร มันคือตัวอะไร ไม่เอา มันตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยยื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 ย You can now enter the cave อะไรเนี่ย เลือดไม่เพิ่มด้วย โอเค คือแบบว่า แล้วเราเลือดลดไหมเนี่ย โอเค น้ำเป็นพิษนั้นเราโดดลงน้ำคือแบบนี้มันโดดไม่ได้ฮะประเด็นเลย ประเด็นคือแบบนี้มันกระโดดไม่ได้เลยฮะ แล้วคราวนี้คือผมก็เอาเหรียญไม่ได้สิใช่ไหมล่ะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย Use your hammer to break this wood block อ่าฮะ อันนี้คือไอเทมอะไรเนี่ย wooden wood อ๋อ wood sword นะฮะ สักครู่ฮะ อ่ากึ้มเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เออ เออ เป็นไฟที่แปลกมาก โอ้ นี่มันมาริโอชัดๆเลยนี่ งานมาริโอ โอ้โอ้โอ้ไฟลามละ ไฟลามละ โอเคฮะ ระหว่างเรารอไฟมันลามนะครับ เรามาหาวิธีการเอาไอ้เจ้าบล็อกนี่ดีกว่า คือประเด็นคือผมกระโดดไม่ได้ ใช่ กระโดดไม่ได้ เพราะมันมีเอฟเฟกต์ jump boost ตรงนี้อยู่ โอเค ไฟ resistance โอเค มัน มันทำให้เรากันไฟได้ โอเค แต่คือแบบเข้าใจไหมว่าแบบ มันกระโดดเอาเหรียญไม่ได้ โอ้โห เรารอเอาไฟออกไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ หลังจากที่ไฟหมดแล้วนะฮะแล้วก็ไปต่อได้เลยเอออ่าจริงๆมันก็มียากันไฟอยู่แหละมั้งนะ โอเค อู้ climb top of the pipe โอเค to travel to the next area เดี๋ยว แล้วนี่เราขึ้นได้ไงเนี่ย เย้ย เดี๋ยว เฮ้ย อ้าว อะไรวะเนี่ย กลับมาที่เดิม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค เออข้างบนตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไร คือเรากระโดดเอา ผมกระโดดเอาเหรียญไม่ได้จริงๆนะเนี่ย อ่าวิ่งเลยแล้วกันฮะ คือกระโดดเอาเหรียญไม่ได้ โอเค อ่าไฟยังไหม้อยู่นะฮะ อ่าไฟยังไหม้อยู่ โอเค คงไม่ใช่ท่อนี้ คงงั้นลองท่อนี้ดูแล้วกัน ก็ไม่ใช่ท่อนี้อีกเช่นกันฮะ มันต้องเป็นท่อไหนสักท่อหนึ่งแหละนะ เออโอเค ท่อนี้ไม่ใช่ อ่ะเราก็ไล่ไปเรื่อยๆฮะ ไล่ไปเรื่อยๆฮะ เอาไปสุดซอยเลยแล้วกัน โอ้โห ท่อเยอะมาก เอาสุดซอยเลยฮะ สุดซอยก็ยังไม่ใช่อีกนะฮะ โอเค ถามไฟดีกว่าว่าใช้ซอยไหน อ่า ซอยไหนดี ข้าวซอย อร่อยดี อ่า ขวาข้างหน้าไม่ใช่ อ่ะ ขวามือตรงนี้ก็ได้ สักซอยหนึ่งอ่ะ มันต้อง มันต้องสักท่อแหละ สัก สักรูแหละ ไม่ใช่ท่อนี้อีกแล้วนะฮะ สักท่อเถอะ <laughs> แล้วแบบ ที่หงุดหงิดที่สุดคือเรากระโดดไม่ได้ เนาะ เออ โอเค ท่อนี้ไปแล้ว อ่ะ ท่อด้านซ้ายนี้ ก็ไม่ใช่อีก ท่อไหนกันแน่ ฮัลโหล ขอสักท่อเถอะ ท่อหน้าไม่ใช่ อ่ะงั้นเราก็เอามาท่อด้านนี้แล้วกัน งึบ <laughs> ท่อนี้ก็ไม่ใช่ ตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วสิว่านั่ง เอ่อ ลงท่อไหนไปแล้วบ้าง โอเค ไม่ใช่ท่อตรงนี้ งั้นเราก็ขยับมาตรงท่อนี้ เอ๊ะ เออ ได้แล้ว ท่อนี้นี่เอง โอเค เราเข้าไปข้างในไม่ได้ด้วยเช่นกันนะ ให้อารมณ์แบบมาริโอสุดๆเลยอะ โอ้ เห็นดอกไม้อย่างนี้ นึกว่า นึกว่า นึกว่าเป็นแบบโบนัสแบบได้ ได้ ได้ชีวิตเพิ่ม อ๋อ ไม่ใช่ โอเค อ้าว นี่ไงประตู โอ้ Froster Hey could help you me a favor? I lost my most prized possession, my pumpkin suit in my wheat farm. The other you อย่าพิมพ์ใหญ่หมดสิอ่านลำบากมากเลย มัน capital หมดเลย โอเค I look everywhere but I couldn't find it. If you find it and return it to me, I will give you a parcel. Yeah, you can use it to ก็คือสามารถนั่งเรือได้นั่นเอง โอเคฮะ โอเค เขาทำอะไรหายอยู่ในฟาร์ม โอ้ เพนชุดเพนกวิน ชุดเพนกวิน โอ้ Wow, you actually found it. Thanks. ตามที่สัญญากันเอาไว้ อ่า double tap the space bar when jumping off the high place. โอเค If you walk or jump off the high โอเค double tap ได้ ขณะที่กำลังตกนี้จำไว้ด้วยล่ะ ถ้า โอเค ก็คือไปที่ โอเค ไปที่ ไปที่ข้างบนตรงนี้ อ่า ปีนเถาวัลย์ขึ้นไปข้างบน อ่ะฮะ แล้วก็ค่อยๆ มันสามารถล่อนตัวลงมาเบาๆได้ โอเคฮะ ลองดูนะฮะพี่ชึบ เออ <laughs> double tap อ่ะ ก็ double ตึกๆแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ลองดูนะ เย้ย เหรียญมาจากไหน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เหรียญมาจากไหน งงเลย หรือเหรียญมันอยู่ข้างบนนี้ตั้งแต่แรกก็เหรอ โอ้ อ่ะมีเหรียญด้วย โอเค ดับ double double tap อ๋อ มันทำงานเหมือน ทำมันทำงานได้เหมือนปีก elytra นั่นเอง อ่าขออีกรอบ แต่ผมงงว่า เออ coin มาจากไหนฮะ เหรียญนะฮะ เหรียญ โอเค ลองดูนะฮะ ชึบชึบเออได้ elytra ด้วย เอ้ย <laughs> โอเค โอเค คือเนี่ยพอตุกก็โอเค เราก็ได้เหรียญตรงนี้ แต่ปัญหาคือว่าเรากระโดดเอาเหรียญไม่ได้ ยกเว้นเราจะต้องขึ้นมาที่แท่นตรงนี้เพื่อเพื่อเอาหัว ชนอย่างนี้ เออ แล้วเราเอาอ๋อโอเคฮะ เหรียญได้จากนี้นี่เอง โอเค แล้ว ข้างในนี้ มีรองเท้า สามารถ นี่ไง ใส่รองเท้าเพื่อกระโดดได้ อ่า โอ้ กระโดดได้แล้ว in Toad เยี่ยวมีคนตะโกนมาบอกว่าช่วยด้วย ใครเอ่ย Toad อยู่ไหน นมปังเรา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 จะไปยังไงล่ะ นั่นแหละ เราจะไปยังไง อ่า แป๊บนึงนะอึ๊บ โอเค คือกระโดดใช่ไหมอัดลองดูอย่างนี้นะชึบชึบ help เฮ้ย เอ้ย ช่วยด้วย โอ้ เราจะตายแล้ว ไม่นะ ไม่นะ มันมันกัดเจ็บจังเลยอะ โอ้ ฉันคิดว่าฉันตายเกือบตะฉันตายแล้วน่าเลย คือแบบ โอ้ ขอบคุณนะ แล้วแล้วผมจะเพิ่มชีวิตตัวเองไงเนี่ย อ๋อ ก็คือเหมือนตอนแรกยังกระโดดไม่ได้อะไรอ่ะนะ ก็โอเค ก็ต้องเป็นไปตามเนื้อเรื่องก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โทสว่าไง The boot โอ้ ใช่ ก็พอปุ๊บสามารถกระโดดได้นั่นเอง <laughs> ปิ้ง โอเค เรียบร้อย you know what keep the boot anyway thanks sir โอเค ก็คือปีนขึ้นไปบนด้านด้านบนภูเขานะฮะ เดี๋ยวผมขอมาเอาเหรียญก่อนละกันนะ โอเค อึ๊บ อ้อ แต่ว่าแบบเลือดจะตายอยู่แล้วอะ <laughs> tap tap to space bar ก็โอเค เราขึ้นไปบนภูเขาแล้วกันดูว่าข้างบนมีอะไรนะฮะ เอ๊ะ แล้วทำไมไอ้โทรสมันขึ้นไปข้างบนเร็วจัง เฮ้ย นายวาร์ปขึ้นไปเหรอ อ๋อ ปึ๊บ finally finally ทำเสียงโหดไปไม่ได้
Finally, I can continue to journey to find a find, five, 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 five. Now you see the rain, fast and attack me.
เสียงก็เป็นเป็ดเลย
To keep the princess. A big bad, a bad, a letter at a time to stop us. Very, it's really push me anyways. Get what I bye bye, Mario. And away, get out of my way, you fat land. I need favor. Thanks for all your help, doll.
อ่ะ จบแล้ว โอเค
เป็นเรื่องที่สั้นมากนะครับโอ้โหแบบเรื่องมันสั้นมากจริงๆนะตอนแรกนึกว่าจะแบบต้องไปช่วยใครอีกอะไรประมาณนี้นะครับ
บอกคุยภาษาบางคนผู้ชมบอก แบบคุยภาษาคนได้ไหมกูฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็นะฮะ map จบแล้วนะทำไมตอนนี้ไม่เจอเจอแต่แบบ map สั้นๆดังนั้นเลย <laughs> นะครับ เออใครมี map อะไรแนะนำนะแนะนำได้นะยกเว้น map ผีนะไม่ต้องมาแนะนำให้ผมเลยนะฮะไม่เอานะครับ <laughs> โอเคฮะแล้วนี่ชีวิตผมก็เหลืออยู่แค่นี้นะฮะนึกว่านึกว่าจะตายซะแล้วปรากฏยังมีชีวิตรอดอยู่นะตอนนี้เราได้เหรียญทั้งหมดหกเหรียญนะฮะโอเค map นะฮะก็เรียบร้อยแล้วโอเค เอ่อโอเคฮะ จบ map เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ งานของหัวเห็ดนะฮะโทโทษนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย